สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือลมนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกลมนะครับผม เป็นบล็อกลมของ EUROX ตัวนี้เป็นระบบค้อนคู่ สี่ หุ่นนะครับ รุ่น E ศูนย์ หนึ่ง H สาม นะครับผมอ่า ทีนี้เรามาดูข้างในกล่องนะครับ ข้างในกล่องก็จะประกอบด้วย คู่มือและใบรับประกันนะครับ เปิดออกก็จะเป็นตัวบล็อกนะครับ สี่ หุ่นนะครับ ตัวนี้ของ EUROX นะครับผม แล้วก็จะมีลูกบล็อกซึ่งแถมมาในกล่องนะครับ ด้วยกัน สิบ ลูกนะครับผม แล้วก็จะมีแกนต่อ แกนต่อตัวนี้ใช้สำหรับเข้าที่แคบนะครับผม ก็จะมีประแจ ประแจดอกจันเอาไว้แก้ไขตรงนี้นะครับ ไว้ผมมีการ การปรับปรับปรุง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่งน้ำมัน นะครับผม ก็จะมีน้ำมันให้นะครับ ตัวนี้น้ำมันสำหรับเครื่องมือลมนะครับ แล้วก็จะเป็นข้อต่อ สำหรับใส่กับสายลมนะครับผมตัวนี้ครับ ครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูว่าตัวนี้สเปคเครื่องเป็นยังไงครับ ตัวนี้ ความเร็วรอบนะครับผม ตัวนี้ได้ถึง เจ็ดพันห้าร้อย รอบนะครับผมครับ แล้วปริมาณลมที่ใช้ก็อยู่ที่ หกถึงแปด บาร์นะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้แรงบิดสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตรนะครับผม ด้วยระบบค้อนคู่และน้ำหนักเบานะครับผม ตัวนี้เพียง หนึ่งจุดเก้าแปด กิโลกรัมแค่นั้นเองครับผม เครื่องนี้นะครับถึงจะมีน้ำหนักเบานะครับผม แต่มีความแข็งแรงสูงนะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับได้สามระดับนะครับ ความแรงนะครับ ปรับข้างหลังไม่ต้องปรับตรงนี้ครับนี่ตัวนี้จะปรับอยู่ข้างหลังนะครับผมครับ กระบอกสูบซึ่งมีความแข็งแรงระบายความร้อนได้ดี ซึ่งมีใบพัดถึงเจ็ดใบนะครับผม และให้แรงบิดสูงมากเพราะมีถึงเจ็ดใบ แล้วก็มีระบบค้อนคู่ twin twin ค้อน twin ค้อนนะครับผม แล้วก็แกนเหล็กด้วยแกนเหล็กกล้าชิ้นเดียวนะครับไร้รอยต่อครับผม แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้งานอะไรได้บ้าง ตัวนี้สามารถถอดล้อมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะ แล้วก็อุปกรณ์ภายในชิ้นส่วนรถยนต์ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูการสาธิตการถอดล้อกันครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวส่งน้ำมันที่ผมได้บอกไปช่วงที่แล้วว่าจะเป็นตัวส่งน้ำมันเพื่อเข้าไปหล่อลื่น ในระบบกระบอกสูบใบพัดและระบบค้อนระบบแกน เพื่อป้องกันการสึกหรอเกิดอันเกิดจากการใช้งานนะครับผม ในระหว่างทำงานเนี่ยจะมีน้ำมัน ตอนนี้จะเป็นส่งไปในตัวเลยนะครับ นี่ผมประกอบไปแล้วนะครับผม ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ถามว่าได้ไหมได้ แต่เราก็ไม่ใส่เราก็หยอดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ใช้ประมาณ สามถึงสี่ หยดนะครับผมครับ ตัวนี้ผมประกอบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีน้ำมันอยู่ข้างในครับผมนะครับ เดี๋ยวเราลองมา ถอดดู อันนี้เป็นรถกระบะนะครับ ใช้บรรทุกของ ซึ่งก็ น็อตก็ต้องแน่นพอสมควรนะครับผมครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับแล้วก็ทำการถอดให้ดู ตอนนี้ผมจะขันเข้านี่ผมปรับที่เบอร์หนึ่งนะครับผม แน่นปึกครับผม